วิธีซื้อแพ็กเกจ Line OA ด้วยมือถือทำง่ายๆแบบนี้นะคะ ให้เข้าไปที่ Google Chrome เสร็จแล้วก็พิมพ์ https://manager.line.biz นะคะ แต่เราจะเพิ่ม /web store เข้าไป เสร็จแล้วก็กด enter ค่ะ มันก็จะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้ให้เข้าด้วยปุ่มสีเขียวนะคะ เข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Line คลิกเข้า พอเราเข้ามามันก็จะขึ้นบัญชี Line Official Account ของเรามีกี่บัญชีมันขึ้นมาหมดนะคะ ให้เราเลือกบัญชีที่เราจะซื้อแพ็กเกจนะ มันก็จะบอกสถานะว่าเราใช้แพ็กเกจฟรีอยู่นะคะ เลื่อนลงมาค่ะ ตรงตั้งค่าบัญชี ตรงคำว่าแพ็กเกจเห็นไหมคะ ครูใช้ฟรีอยู่ ถ้าครูต้องการจะซื้อครูก็แค่กดปุ่มฟรีฟรีเข้าไปนะคะ เห็นไหมว่าถ้าเป็นแพ็กเกจฟรีใช้ได้ 1,000 ข้อความ มาดูแพ็กเกจเสียตังค์นะคะ Basic ได้ 15,000 ข้อความใน 1 เดือนนะคะ ค่าบริการก็ 1,284 บาท ส่วนที่เกิน 15,000 ข้อความก็จะตก 8 ตังค์ต่อข้อความ สมมุติว่า broadcast ไป 10,000 ก็คือ 800 บาทนั่นเองนะ แล้วก็มีอีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือแพ็กเกจ Pro นะคะ broadcast ได้ 35,000 ข้อความ ค่าบริการอยู่ที่ประมาณ 1,600 ส่วนเกินก็อยู่ที่ 4 ตังค์ สมมติว่า 10,000 ก็คือ 400 บาท เราต้องมาดูว่าผู้ติดตามเราเยอะมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มาเลือกแพ็กเกจนะคะ สมมุติว่าครูเลือกแพ็กเกจ Basic นะคะ เลือกเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมระยะการใช้งานเนี่ย ก็คือเขาจะคิดณวันนี้จนถึงสิ้นเดือน เขาจะเฉลี่ยให้นะคะ ได้ 4,500 ข้อความก็คือ 9 วันนะ เห็นไหมคะ ค่าบริการเดือนแรกเนี่ย เห็นไหม9 วัน 385 บาท เขาก็จะไปตัดบัตรเครดิตนะชำระเงินทุกวันที่ 1 ของเดือน จนกว่าเราจะยกเลิกนะคะ ถ้าเราสนใจซื้อเราก็ติ๊ก ข้าพเจ้ายอมรับในข้อกำหนดการใช้บริการเราก็กดซื้อ แค่นี้เองก็ซื้อได้เลยนะ กรณีนี้ครูยังไม่ซื้อนะคะ โอเค ใครที่สงสัยตรงไหนก็สามารถทักมาที่ Line @Vanda นะคะ สวัสดีค่ะ